สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกับช่องสุภี ชาแนลนะคะ วันนี้มาอัปเดตวันออกพรรษาค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะฝนตกค่ะ วันออกพรรษาวันนี้วันพระใหญ่เพื่อนๆได้ไปทำบุญกันยังคะ ฝน ฝนตกแต่หกโมงเช้าเลยค่ะ ไปวัดแบบลำบากมากเลยวันนี้ เพราะว่าฝนตกแต่ก็ไป กันทุกคนเลย วันนี้เป็นวันพระวันสำคัญเนาะของเรา แต่เมื่อเช้าตกไม่แรงเท่าไหร่อ่ะพอกลับมาถึงบ้านก็ตกแรงเลยค่ะ วันพระวันออกพรรษาฝนตกหลังจากที่ไม่ตกมาหลายวันแล้ว น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ฝนหยุดตก ตอนนี้ตกแล้วค่ะตกอีกแล้ว มืด มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าค่ะหลังจากกลับมาจากวัด แล้วมาถ่ายภาพ บรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศยามเช้านะคะ แปดโมงเช้าฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงหกโมงเลยตกมาแรงแต่ช่วงนี้ตกแรงหน่อยค่ะ ประมาณเช้านี้นะคะเลยมาถ่ายเพื่อนๆดู คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ